อย่างนี้เราก็ไม่ติดนะ
ขี้เหล็กของหม่ำกำลังงามนะคะ งามมากเลย
ที่แรกที่ว่าจะติดตรงนี้ ตรงนี้อัน เพราะตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้มันตั้งไม่ได้ ล่ม
เดี๋ยวเราต้องเอามะนาวมาปลูกแทนต้นนี้
เอามะนาวมาปลูกนั่นแล้วก็ ไอ้ต้นเหลืองๆเนี่ยปลูกแทนมะม่วงตรงนั้นต้น
หืม
หน้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ตรงนั้นหนึ่งต้น ต้นสีเหลืองสวยๆ
แล้วฝั่งนู้นนะ
ฝั่งไหน ข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง
เอาไหมหรือว่าไม่เอามันเกะกะป่ะ
เอา ไม่เกะกะหรอก
จะปลูกตรงไหนนะนั่นถนัด ขี้เหล็กแน่นมาก
ขี้เหล็กแน่นมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวเอาตรงชายน้ำ เป็นระยะ แต่ถ้ามันอยู่รวมกันมันสวยนะ
อยู่ติดกันแล้วเหรอ
มันจะโอ้โห
โอ้ยสวยคนละจุดก็ได้หรอก
เยอะมาก
ลมเย็นมากๆเลย
มุมนู้น มุมของกล้วยอ่ะ อันหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูมะม่วงดีกว่า มะม่วงเป็นไงบ้างตอนนี้
ตรงนี้อันหนึ่งมุมนู้นอันหนึ่งสามอัน
ค่ะ 3 อันเหรอ มะม่วงนี้ดอกตั้งเยอะ โอ้โหติดลูกเดียวเอง ไม่สวยงามเลยนะคะ แล้วอันนี้มะม่วงก็แห้งแล้งมาก แห้งแล้งมากเลย ตอนติดดอกสวยมากๆนะคะ โอ้มะเขือแม่นี่งามใช่
แต่จริงอันนี้มันหัน
มะเขือคุณแม่งามมาก
ไปทางนู้นน่าจะดีครับออก
ทางนู้นแหละถูกแล้ว
ตรงนี้มันไม่มีอะไรส่องทำไม
เอ้าส่งความสว่างไง อันนี้จะเป็น มะเขือเทศของคุณแม่นะคะ ริมน้ำห้วยลำเชียงไกร ลมเย็นมากเลยตอนนี้ ติดโซลาร์เซลล์ไว้นะคะ ติดโซลาร์เซลล์ไว้ โอ้ลมแรงมากเลย โอ้ยลมแรงสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม ฮะ ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อ โอเคได้ได้
โอเคไหม
ได้ค่ะ โอ้ยนี่มะม่วงโตแล้ว หนึ่งลูก โอ้โห ตรงนั้นก็เยอะนะเนี่ย อันนี้ลูกต้นเล็กๆจะได้กินแล้วด้วย ไม่เห็นมะม่วงแรดสักต้นเลยนะคะ ไม่รู้ไปไหนเนี่ย โอ้ลมแรงจริงๆเลยตรงนี้ อันนี้มะม่วงแรดหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ ก็เหมือนจะมีหนออยู่นะ ก็เหมือนเธอจะมีหนออยู่ อันนี้ก็มีหนึ่งลูก อันนี้เหมือนเป็นมะม่วงมันเลย เขียวเสวยหรือเปล่า เขียวเสวยหรือเปล่าต้นนี้ ส่วนต้นนี้ได้กินแน่ๆนะคะ มะม่วงไข่ตึก มะม่วงไข่ตึกเราได้กินเร็วมาก เพิ่งปลูกไปปีที่แล้วเอง
อืม
พี่นัท
นั่นน่ะ
หืม
ตรงนี้ดีกว่า
แล้วแต่พี่นัทจะปลูก โอ้โห พี่นัทมะม่วงไข่ตึกมันจะได้กินแล้วอ่ะ เพิ่งปลูกปลายปีที่แล้วเอง เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กัน อันนี้มะกรูด มะม่วงอันไหนจะได้กินอีก เดี๋ยวไปตรวจสอบก่อน อันนี้ก็มีลูกนึง มีลูกนึง นี่มะม่วงแรด มะม่วงแรด มีลูกนึงก็ยังดี แต่ว่าเหมือนจะล่อแร่ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่เลยค่ะ เหลือต้นเดียวเอง เอ้ย เหลือลูกเดียวเอง มะม่วงที่สวนของแหม่มนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีหนึ่งลูกใหญ่ๆ ก็ดีใจนะคะเนี่ย อ้าว อันนี้เหลือแต่ลูก อันนี้เหลือแต่ลูกนะคะ แต่ใบหายหมดเลย เหลือแต่ลูกใบหายหมด อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงเบา มะม่วงเบานะคะ มี นี่มะม่วงเบาก็เป็นแล้วด้วย 3 ลูก
มะม่วงเบายังมีอยู่ อะไรนี้อ่ะ เหมือน ใหญ่มาก ฝรั่งมันไม่เหมาะไม่เหมาะ
ฝรั่งไม่ค่อยงาม ตรงนี้ไม่เหมาะปลูกฝรั่ง ไม่ค่อยงาม อันนี้กระท้อนก็ รัดยอดแล้วนะคะ นี่กระท้อนรัดยอดแล้ว ต้นแคนี่ได้กินตลอดแล้วนะคะ ลงทุนแค่ต้นละ 20 บาทเท่านั้นเอง ส่วนขี้เหล็กเนี่ยงาม ขี้เหล็กเนี่ยงาม สูงละ
ถึงมาก
เดี๋ยวจะเก็บขี้เหล็กแล้วเนี่ย
ต้นนี้ได้ต้นนี้หายไปไหน
ไม่เป็นไร เราเผื่อไว้ขนุนเขาโตไง ก็นี่ไงยอดหนึ่งเนี่ย ใช่ขี้เหล็กเปล่า ใช่
ใช่ ในที่เหลือเข้ามา
เผื่อขนุนโตไม่เป็นไรหรอก
ยังอยู่
ใช่ใช่ฟื้นมาแล้ว ต้นกระท้อน
ดีนะแหม่มห้ามดึงนะมัน
ไม่ดึง แล้วเนี่ยมะกอกเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยมะกอกเนี่ยใบออกมา
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยอดมันก็รัดอยู่
ย
ถ้ามันเขียวๆอยู่ยังโอเคอยู่
ังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ใช่
สู้เขา ทาเคชิ
ไปดูมะม่วงฝั่งนู้นดีกว่า จริงๆมะม่วงฝั่งนู้นนี่ปลูก2 ปีแล้วนะ ยังไม่โตเลย อ๋อมีลูกนึงแล้ว ติดลูกนึงแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ติด อันนี้ยังไม่ติด อันนี้ยังไม่ติดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือติดแล้วลูกนึงนะคะ อ๋อติดหลายลูกอยู่นะตรงนี้ แต่ก็จะมีอะไรเนี่ย มีมดแดงมาทำรังละ พี่นัทมะกรูดพี่นัทไปไหนเนี่ย มะกรูดพี่นัทหายอ่ะ เนี่ย พี่นัทมะกรูดพี่นัทหายไปแล้ว อยู่ไหนล่ะ ดูดิ นั่น หายไปไหนล่ะ
โดนทับไปแล้ว
ไหนล่ะไม่เห็นเห็นเลย ไหนเห็นต้นเขาไหม
โดนตะกิ่วครับ
ไม่ใช่เขาจะอยู่ตรงนี้อ่ะ หายไปไหนล่ะ
ลงมาแล้ว
ขี้เหล็กงามมากเลย
ดูเอาตรงนี้อันหนึ่งนะไม่มาวางแผน
ลมแรงมาก